มีอะไรน่าสนใจเราจะกินให้หมดไม่น่ารักเลย นี่คืออะไร อ๋อนี่นี่อันนี้ก็เป็นชื่อเราก็ลองดู ก็เนี่ยค่ะเรากินอันนี้ ไม่เดี๋ยวอันนี้ที่จะกิน เหมือนกันแหละข้างในมันก็เป็นต้นหอมเหมือนกันก็มีอย่างนี้ก็มี ห้าหยวนนะคะ โอเค ก็เดือนละ สิบเก้าสิบห้าโอเค
เอาละเอาลองกินดู
อ้าว อ่ะมีลองกินก่อนดูดิ มันเป็นยังไงมันก็เหมือนเป็นแป้ง
แม่ก็มีมีไส้ผัก
แป้งแล้วก็มีเป็นเหมือนต้นหอมอ่ะนี่ต้นหอมเออรสชาติ
เป็นเผือกเผือกกับกุ้ยช่าย เหมือนกุ้ยช่ายของกุ้ยช่ายบ้านเราแต่ทอด อร่อย
โอเค ก็เป็นแบบเป็นแป้ง
เออ
แต่มันอากาศเย็นๆกิน
ร้อนๆมันจะกุ้ยช่ายทอดบ้านเราเอากินก่อน
ก็มีรสชาติไม่จืดอ่ะ ก็มีอีกหลายอย่างเลยน่าจะมีมาลงมาล่า อยู่มาตรงนี้เลยเพื่อนๆ นี่ร้านนี้